ใครผู้ใดก็ตามถ้าไอคิวสูงและอัตตาใหญ่พวกนี้เสียหายกับสังคมครอบครัว ไปอยู่ในองค์กรหน่วยงานใดก็เสียหายไปอยู่ในระดับชาติก็เสียหายด้วยเหตุนี้การที่จะเป็นใหญ่เป็นโต หรือจะเป็นผู้นำสังคมผู้นำครอบครัวเนี่ย ถ้าไอคิวสูงและอีโก้สูงเนี่ยหรืออัตตาหรือความเห็นแก่ตัวมาก ครอบครัวนั้นเสียหายสังคมนั้นเสียหายหน่วยงานนั้นเสียหายนะด้วยเหตุเนี่ยพระพุทธะจึงได้ไปค้นพบอีกวิธีหนึ่ง อีกปัญญาหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ท่านค้นพบด้วยตัวท่านเอง สาเหตุที่ค้นพบก็เพราะบารมีของท่านทำถึงขนาดมันจึงได้เข้าสู่ปัญญาตัวที่สาม เมื่อท่านเข้าสู่ปัญญาตัวที่สามได้แล้วท่านมาชี้ทางบอกพวกเราทำตามทำได้จริงครับ ในยุคนี้สมัยนี้ 2,000 กว่าปี 2,500 กว่าปีก็ยังทำได้ครับ ปัญญาตัวที่สามนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญา ท่านทุกคนที่นั่งในห้องนี้เข้าถึงได้ทุกคนเลยถ้าทำตามเงื่อนไขที่ท่านชี้ไว้ให้ เงื่อนไขที่ท่านชี้ไว้ให้มีสองวิชาด้วยกันที่เราจะต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ภาคทฤษฎีนะเป็นภาคปฏิบัติ เกือบทั้งหมด ภาคทฤษฎีเพียงรู้แนวทางแต่ภาคปฏิบัตินี่ต้องไปทำได้ตัวเราเอง สองวิชานี้ก็คือทำจิตให้นิ่งเขาเรียกสมถกรรมฐานกับทำจิตให้เกิดปัญญาตัวที่สามปัญญาเห็นแจ้งเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงที่เขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อเรารู้วิธีตามทฤษฎีแล้วเนี่ย นะเราต้องไปปฏิบัติเป็นภาคปฏิบัติล้วนๆเลยด้วยตัวเราเอง และผมก็ดีใจมากๆเลยที่มี เมื่อเร็วๆเนี่ยก็ลูกชายผมเอง แกก็บอกพ่อตอนนี้ว่างแล้ว summer นี่ขอบวช บวชแล้วอยากจะอยู่ที่สงบสงบเพราะเป็นคนที่นิ่งมีสติก็นิ่ง อยากจะไปดูตัวเองให้มันออกอยากได้ปัญญาตัวที่สามว่าอย่างนั้นนะ ก็ปรากฏว่าผมก็เลยหาสถานที่ที่เหมาะกับเขา นะให้เขาไปฝึกกันเดือนนึง ปรากฏว่ามีลูกของเพื่อน ลูกชายของเพื่อนตามไปด้วยอ่ะ เพราะเขาเป็นคนนิ่งเหมือนกันนะ ตามไปฝึกอยู่ได้เดือนหนึ่ง ฝึกดูตัวเองเนี่ยเพื่อได้ปัญญาตัวที่สามเนี่ย ตอนนี้วิธีทดสอบง่ายๆก็คือว่าผมก็ถามพ่อเขา บอกตั้งแต่ลูกชายไปบวชเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนไหมเขาบอกโอ้โหเปลี่ยนเลยกลับมาบ้านนี่ขัดห้องน้ำเองเลย เห็นไหมขัดห้องน้ำเองเห็นไหมคือความดีหรือปัญญาตัวที่สามมันเกิดแล้วมันจะเห็น ว่าความดีเนี่ยมันมีวิธีทำได้ตั้งหลายรูปแบบ นี่กลับมาขัดห้องน้ำเองโอ้พ่อแม่ก็ชื่นใจมาถูกทางเลยเนี่ยเข้าถึงปัญญาตัวที่สามไม่ใช่รู้นะเพราะภาคปฏิบัตินี่มันเข้าถึง ขัดห้องน้ำเอง แล้วมีอะไรไหมยกเตียงให้น้องชายโอ้โหนี่สุดยอดเลยเห็นมาเริ่มเห็นไอ้สิ่งที่มันไร้สาระเลยฮะ ที่จำเป็นกับชีวิตจริงๆมันมีนิดเดียวไอ้สิ่งที่มันปรนเปรอมาทำให้เกิดทุกข์มันมีมากแค่ก็ยกเตียงให้น้อง โอ้โหนี่สุดยอดเลย เช่นเดียวกับลูกชายผมไปบวชก็เหมือนกันบวชพร้อมกัน <laughs> เป็นบัดดี้กันด้วยใช่ไหม กลับมาก็เปลี่ยนเลยครับ มองอะไรเห็นถูกตรงมาตามที่เป็นจริงหมดเลย ตอนนี้แกก็ทำงานเต็มที่บางคืนโผล่ไปอ้าวยังไม่ได้นอนเลย เปิดไฟทั้งคืนเห็นไหมเนี่ยพอปัญญาตัวที่สามมันเข้า ถึงใจแล้วเนี่ยสิงอยู่ในใจแล้วเนี่ยความดีงามทุกอย่างเลย มันจะเข้าไปสถิตอยู่ในใจ เนี่ยมันวัดได้เป็นรูปธรรม ภายในเดือนเดียวเท่านั้นเอง ภายในเดือนเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าได้ประมาทเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่เด็กหนุ่มสองคนนั้นผมอนุโมทนา เขาไม่ประมาทเขาทำได้จริงภายในเดือนเดียว นะเขาเข้าถึงปัญญาของพระพุทธะ ใครผู้ใดก็ตามถ้าเริ่มเข้าถึงแล้วนะแล้วรักษาความดีตรงนี้ให้คงอยู่นะตลอดชีวิตนี้เขาไม่เสื่อมเลยครับ เขาจะเป็นคนงอกงามถ้าเขาอยู่ในครอบครัวซึ่งเป็นสังคมเล็กที่สุด ครอบครัวก็งอกงามเป็นที่ชื่นอกชื่นใจของพ่อของแม่ เห็นไหมครับปัญญาตัวที่สาม ถ้าทำได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเปลี่ยนคนได้จริง ขนาดอาจารย์ของผมเนี่ยเจ้าคุณโชดกเนี่ย ตอนนั้นตอนที่ผมไปฝึกกับท่านท่านก็เล่า บางครั้งท่านจะต้องไปเทศบอกไปสอนนักโทษในคุก แล้วถ้ามาไล่ฟังนะไอ้ตัวนั้นเป็นเสือลายก็คือโจรที่มันชอบปล้นคนสมัยก่อนก็เรียกเสือ เปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นคนดีเลยครับ เหมือนที่พระพุทธเจ้าเปลี่ยนองคุลิมานมาเป็นพระองคุลิมาน เห็นไหมจากคนที่โหดเหี้ยมที่สุดมาเป็นคนที่หน้ามือเป็นหลังมือ เป็นคนดีสุดๆได้ นี่ท่านเจ้าคุณโชดกท่านก็เข้าไปในคุกเอ๊ะผมก็แปลกนะก็ไม่ได้แสหาเรื่องไม่มีปัญหานะ เขาก็ให้ไปบรรยายในคุกมันก็เปลี่ยนคนในคุกได้นะเพราะว่าเห็นพฤติกรรมออกมาเลย หนังสือที่ชมรม กัลยาณธรรมส่งเข้าไปอยู่ในคุกในตลาด มีนักโทษบางคนไปอ่าน พออ่านเสร็จเขียนจดหมายมาบอก พอพ้นโทษปั๊บไม่ยอมกลับบ้านนอนวัด ขณะพูดนี่อยู่เป็นพระบวชเป็นพระ โดยใครเป็นคนบวชให้ ผู้บัญชาการเรือนจำบวชให้